โฮวาร์ด ชู CEO ของ สตาร์บัค ร้านจำหน่ายกาแฟรายใหญ่ที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกนะคะแถลงการปกป้องจุดยืนของบริษัทเกี่ยวกับการให้การสนับสนุนการสมรสของเพศเดียวกัน หลังจากที่ผู้ถือหุ้นจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์จุดยืนดังกล่าวว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หุ้นของ สตาร์บัค ตกในสัปดาห์นี้ โดยนายชูตก็ได้แสดงท่าทีแข็งกร้าวนะคะพร้อมกับประกาศว่าหากผู้ถือหุ้นคนใดไม่พอใจในจุดยืนดังกล่าวก็ควรขายหุ้นของ Starbucks และไปลงทุนซื้อหุ้นในกิจการอื่นแทนค่ะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนายชูตได้ประกาศจุดยืนของบริษัทต่อหน้าที่ประชุมของผู้ถือหุ้นทั้งหมดหลังจากที่มีหลายฝ่ายสงสัยและต้องการให้ Starbucks แสดงท่าทีที่แน่ชัดเกี่ยวกับแนวคิดทางการเมืองและประเด็นทางสังคมทำให้นายชูต้องออกมายืนยันว่า Starbucks สนับสนุนสิทธิของเพศที่ 3 และเห็นด้วยกับการผลักดันให้การสมรสของเพศเดียวกันได้รับการรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยการแถลงจุดยืนดังกล่าวของ Starbucks ในครั้งนี้ไม่ได้หวังผลประโยชน์ทางธุรกิจแต่เป็นไปในฐานะของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการเห็นความเท่าเทียมกันในสังคม ทั้งนี้เมื่อปีที่ผ่านมานะคะบริษัท Starbucks ก็ได้ออกมาสนับสนุนการทำประชามติเกี่ยวกับการรับรองกฎหมายการสมรสของเพศเดียวกันในกรุงวอชิงตันดีซีจนทำให้องค์กรเอกชนหลายแห่งออกมาประกาศคว่ำบาตร Starbucks และขู่ว่าจะไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Starbucks อีกต่อไปซึ่งนับตั้งแต่การคว่ำบาตรดังกล่าวผู้ถือหุ้นของ Starbucks ก็เริ่มแสดงความกังวลว่าจุดยืนสนับสนุนการสมรสของเพศเดียวกันของ Starbucks อาจส่งผลโดยรวมต่อธุรกิจขณะที่นายชูตก็กลับมองว่าบริษัทเดินมาถูกทางและได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว